สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับคลิปนี้พี่โออยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับมาเพื่อชมภาพยนตร์เรื่อง ฮีโร่มหัศจรรย์ Ladybug และ Cat Noir หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Miraculous Ladybug and Cat Noir The Movie ที่จริงมันมีคำว่า Miraculous ด้วยในภาษาต้นฉบับนะครับ เรื่องนี้เป็นการ์ตูน แอนิเมชันจากฝรั่งเศส และมันก็มีเวอร์ชันฝรั่งเศสเป็นเวอร์ชันต้นฉบับ แต่ว่าพอตกมาถึงเมืองไทยเนี่ยมันก็จะมีภาษาอังกฤษกับภาษาไทยให้เลือกนะครับ พี่โอเสียดายที่ไม่มีเวอร์ชันภาษาฝรั่งเศส แต่พี่โอว่า พี่โอมาฟังภาษาอังกฤษมันก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะ เพราะว่าการเป็นแอนิเมชันเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าคนพากย์ต้นฉบับจะเป็นภาษาไหนนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่การแสดงของนักแสดงคนนั้นอยู่แล้ว มันเป็นภาพเคลื่อนไหวจากการ์ตูนที่ไม่ว่าจะไปภาษาไหน มันก็สามารถเป็นต้นฉบับของแต่ละภาษาได้ พี่โอก็เลยเสียดายว่าถ้าได้ฟังภาษาไทยด้วยก็น่าจะดีนะครับ ไม่ทราบว่าจะมีโอกาสหรือเปล่า น้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่ได้ฟังเวอร์ชันภาษาไทยพี่โออยากถามว่า ที่จริงไม่ต้องถามหรอกมีพี่โก้หรือพี่ไก่บนบ้าภาษาหนังบอกว่าพากย์ไทยก็น่ารักดี แต่เขาใช้คำว่าพากย์นะครับ คือเรื่องนี้มันเป็น musical เมื่อมันเป็น musical เนี่ยมันก็จะมีการร้องเพลงด้วย ร้องเพลงด้วยพี่โอก็เลยอยากถามว่ามีเพลงไทยไหม เพลงได้แปลงเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยไหม แล้วก็เพราะไหมแค่นั้นแหละ ก็อยากรู้เท่านี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่ดิสนีย์ทำเพลง ทำการ์ตูนจาก musical มาเป็นเวอร์ชั่นภาษาประเทศต่างๆเนี่ยเขาแปลเป็นภาษานั้นๆด้วย แต่เรื่องของค่ายอื่นไม่แน่ใจ เพราะว่าอย่าง Trolls World Tour ของTrolls Band Together นะครับล่าสุดที่เป็น musical ด้วยเนี่ย มันยังเป็นพากย์ไทยเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็สำหรับเพลงก็ปล่อยเป็นเพลงภาษาอังกฤษไป อันนี้พี่โอไม่ได้ดูเวอร์ชันภาษาไทยนะเขาว่ากันว่าอย่างนั้น ก็เลยอยากถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง แต่สำหรับพี่โอฟังเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้ว พอใจพอสมควรทีเดียวเลยนะครับ คือหนังเรื่องนี้เนี่ยในคะแนนของ IMDb และคะแนนของเว็บมะเขือมันไม่มาก ไม่มากแล้วก็เป็นเหตุให้พี่โอดูหนังเรื่องนี้ช้า ช้าเพราะว่าคะแนนนี่แหละ น่าเสียดายมาก พี่โอน่าจะดูเร็วกว่านี้ ถ้าดูเร็วกว่านี้เนี่ยรอบฉายก็จะหาได้ง่ายกว่านี้ แล้วเราก็จะเลือกดูตามเวลาตามภาษาที่เราสะดวกได้เลย นี่กว่าพี่โอจะดูนะครับ หนังฉายเริ่มต้นฉายวันที่ 4 มกราคมในโรงภาพยนตร์ แต่ว่าหนังฉายรอบพิเศษมาแล้วตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม คือเรื่องนี้พี่โอจัดว่าเป็นหนังรอบปกติที่พี่โอรีวิว อย่างเป็นทางการในบรรดาหนังใหม่ของปี 2024 แต่ถ้าเอาจริงนับกันจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ถือว่าเริ่มฉายให้คนทั่วไปคนตั้งเยอะดูไปแล้วล่ะตั้งแต่ปี 2023 เพราะว่าฉายรอบพิเศษตั้งแต่ปีที่แล้วและวันที่ 28 29 30 31 ฉายไปแล้วตั้ง 4 วันในปีที่แล้ว แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีรอบฉายแค่ช่วงค่ำเหมือนหนังใหญ่บางเรื่องที่จัดรอบพิเศษนะครับ เรื่องนี้ฉายตลอดวันเลย อาจจะแค่วันละ 2-3 รอบ เพราะรอบปกติก็วันละ 2-3 รอบเหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ารอบพิเศษกับรอบปกตินี่ต่างกันยังไง ก็แค่อาจจะหาดูได้สะดวกหน่อยเท่านั้นเอง คือรายได้จากรอบพิเศษก็ไม่ได้มากอะไรรอบปกติก็เลยไม่ได้จัดรอบให้เยอะนะครับ น่าเสียดาย เพราะว่าคนดูเรื่องนี้เนี่ย คนอาจจะไม่ชอบคะแนนใน IMDb และเว็บมะเขือที่พี่โอพูดว่าอาจจะน้อยนะก็คือเว็บมะเขือได้เพียงแค่ 50% จากนักวิจารณ์ แต่ประชาชนชอบมากนะครับ ประชาชน 78% ทีเดียว ส่วนในเว็บ IMDb นั้น นักวิจารณ์ยังไม่มีคะแนนพี่โอไม่เห็น แต่ประชาชนชอบถึง 6.1 เต็ม 10 โดยเฉลี่ย ซึ่งก็ถือว่าน้อยพี่โอว่าเขาอาจจะคาดหวังความเป็นหนังผจญภัย แอคชั่น แฟนตาซีมากกว่า แต่ที่จริงแล้วคือพี่โอก็คาดหวังอย่างนั้นนะ เพราะว่าเห็นปกแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ Incredible แหละที่มีครอบครัวซูเปอร์ฮีโร่อะไรประมาณนั้นเลยดูสีดูลักษณะของรูปภาพวาดนะครับ แต่พอเอาจริงแล้วเนี่ยพอดูไปพี่โอตั้งความหวังอย่างนั้นพี่โอก็เบื่อเหมือนกันหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกนะว่าถ้ามันเป็นหนังแฟนตาซีซูเปอร์ฮีโร่แอคชั่น แล้วมาเจอเพลงมีฉากย้วยมีฉากยืดมีฉากอืดกว่าจะปูเรื่องได้เข้าแต่ละตัวเนี่ยกว่าตัวร้ายจะแปลงร่างมันก็ชั่วโมงที่2แล้วนะครับแล้วก็ปูเรื่องนางเอกยาวยืดเรื่องพระเอกยาวยืดเป็นเรื่องดราม่าในครอบครัว เขาอาจจะไม่ชอบตรงนี้ คะแนนมันก็เลยลดลงไปนะครับแต่ เมื่อเราอินคือหนังของฝรั่งเศสเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือความโรแมนติกเขาทำได้เหนือกว่าชาติอื่นมากเรื่องนี้พอเรารู้สึกถึงความโรแมนติก มันกลายเป็นว่าเราอินไปแล้วพอโรแมนติกปุ๊บเราเริ่มดูดราม่าได้แล้ว musical ต่างๆที่มันใส่เข้ามานี้มันเพราะแล้ว แล้วพี่โอก็เลยดูเรื่องนี้เป็นดราม่าโรแมนติก musical ได้อย่างเพลิดเพลินโดยที่แค่เอาฉากทำลายล้างบ้านเมืองฉากสัตว์ประหลาดฉากตัวร้ายกับฮีโร่สู้กันเนี่ยมันเป็นแค่องค์ประกอบของเนื้อเรื่องเฉยๆนะครับพอดูเป็น โรแมนติก musical แล้วพี่โอมีความสุขกับเรื่องนี้มากแล้วพี่โอก็รู้สึกว่าหนังเขาทำได้ดีมากแล้วตัวนางเอกเนี่ยถึงจะซุ่มซ่ามเซ่อซ่าในขณะที่เป็นคนแต่พอตอนเป็นตัวฮีโร่เธอเป็นคนที่แบบว่าใจกล้าบ้าบิ่นเป็นตัวเอกนะครับในขณะที่พระเอกเนี่ยหล่อเท่ smart ในขณะที่เป็นคนธรรมดาแต่พอมาเป็น ฮีโร่กลับดูกลายเป็นจอมทำลายล้าง เพราะว่าเขาได้อัญมณีต่างกัน <laughs> มันคล้ายๆ Infinity Stone ไงไม่รู้ ก็เขาบางทีในคำศัพท์ในซับไตเติลพี่โอก็เห็นว่าเขาแปลเป็น Avenger เหมือนกันนะครับ Avenger ก็คือก็คำแปลก็ประมาณนี้แหละ เสียดายจริงๆที่ไม่ได้ดูหนังฝรั่งเศส ช่องของเรามีอาจารย์อยู่คนหนึ่งนะครับ อาจารย์ท่านหนึ่ง อาจารย์พิมพา เป็นนักดูหนัง และท่านก็เป็นอาจารย์สอนภาษาฝรั่งเศสด้วย ท่านน่าจะเสียดายที่ไม่ได้ชมภาษาฝรั่งเศสในโรงภาพยนตร์สำหรับเรื่องนี้นะครับ พี่โอก็เสียดาย ที่จริงถ้าหนังดังๆนะ ก็คงจะเอามาฉาย 3 เวอร์ชัน3 ภาษาได้ แต่นี่หนังไม่ได้ดังมากนะครับ ลงทุนไปถึง 80 ล้านยูโร แต่ว่าทำรายได้คืนมาเพียงแค่ 39 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเอง <laughs> เวลาลงทุนแจ้งเป็นยูโรนะครับ แต่เวลารายได้ทั่วโลกเนี่ยเขาแจ้งเป็นดอลลาร์สหรัฐ ก็น่าเสียดายไม่รู้ว่าจะมีภาคต่อหรือเปล่า จริงๆหนังก็ทิ้งเชื้อไว้ พอที่จะมีภาคต่อได้นะครับ พี่โอดูเรื่องนี้พี่โอชอบสนุกมากบรรยากาศของปารีสเนี่ยเขาบอกว่า tag team คู่พิทักษ์ปารีสมันมีความเป็นฝรั่งเศสสูงมากทั้งเรื่องอาหารการกินเรื่องชีวิตส่วนตัว เรื่องความโรแมนติก เรื่องหล่อเท่สวยเนียบเรื่องแฟชั่น เรื่อง แม้กระทั่งสถานที่ก็มีทั้งพิพิธภัณฑ์ลูฟร์มีทั้ง นอตรดัมนะครับก็ เต็มเปี่ยมความเป็นฝรั่งเศสถึงว่าแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเอาเวอร์ชันภาษาฝรั่งเศสมาแล้วเราจะอินเท่ากับเวอร์ชันภาษาอังกฤษหรือเปล่านะครับเพราะว่าเพลงภาษาอังกฤษเนี่ยคือภาษาอังกฤษเราก็คุ้นเคยมากกว่าและแปลง่ายกว่ามันก็ฟังราบรื่นหูนักแสดงคนพากย์ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษพี่โอดูรายชื่อแล้วนะครับก็ไม่ได้รู้จักอะไรมากนักก็เลยจะขอข้ามส่วนนี้ไปแล้วกันถ้าคุณผู้ชมอยากจะ รู้จักกับ ว่าใครพากย์เรื่องนี้ทั้งเวอร์ชันภาษาฝรั่งเศสบ้างภาษาอังกฤษบ้างก็ไปดูได้ในเว็บ IMDb ซึ่งเขามีรายละเอียดไว้พอสมควรทีเดียวนะครับเรื่องนี้เป็นซีรีส์ตั้งแต่ปี 2015 ซึ่ง พี่โอไม่แน่ใจแต่ดูในข้อมูลแล้วนะเวอร์ชั่นซีรีส์ในทีวีเนี่ยเป็นหนังเด็กเด็กตั้งแต่3ขวบขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่ดูเหมือนว่าจะไม่มี musical มาเกี่ยวข้องนะจะเป็นความจะเป็นแฟนตาซีแอคชั่นโรแมนติก และ อะไรอ่ะก็ผจญภัยพูดไปยังผจญภัยคือ adventure ยังไม่ได้พูดนะครับแต่หนังในเวอร์ชั่นภาพยนตร์เนี่ย ผู้สร้างคือคุณโทมัสแอสกรัก ที่ขออภัยนะครับถ้าจำชื่อนามสกุลพูดไม่ตรงนะครับเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในเรื่องนี้คนที่กำกับเรื่องนี้คือโปรดิวเซอร์มาตั้งแต่ซีรีส์เขาอาจจะอยากทำให้เป็น ความ เป็นสไตล์ของเขาเองเป็นเรื่องราวของเขาเองนะครับก็คือเหมือนกับเขียนใหม่ ถ้าคนที่ไม่ได้ดูซีรีส์มาก่อนมาดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยอย่างพี่โอดูแล้วชอบนะครับพี่โอไม่รู้เหมือนกันว่ามันเปลี่ยนแปลงไปจากซีรีส์มากน้อยขนาดไหนก็คุณผู้ชมที่ได้ดูซีรีส์ก็มาแสดงความเห็นได้นะครับแต่คิดว่าน่าจะมากพอสมควรอยู่เพราะคุณที่เป็นผู้สร้างเนี่ยคุณโทมัสเขาไม่ยุ่งด้วยมันอาจจะเหมือนกับโดราเอมอนที่เป็นเวอร์ชันการ์ตูนแล้วก็เวอร์ชัน Stand by Me ซึ่งอันนั้น จากเด็กเป็นผู้ใหญ่เลยอันนี้มาเป็นเวอร์ชันนี้ได้เรท PG ซึ่งสูงกว่าเรทเด็กพอสมควรนะครับคือเด็กต้องอายุ 13 ขึ้นไปเท่านั้นเด็กต้องมีวุฒิภาวะอาจจะทางเพศพอสมควรถึงจะอินกับเรื่องนี้นะครับเด็กเล็กๆจะไม่รู้สึกถึงความโรแมนติกและอาจจะรำคาญด้วยซ้ำพี่โอว่าหนังยกผู้ชมให้มีอายุที่สูงขึ้นและไปใส่ใจกับรายละเอียดในเรื่องราวของความรักความผูกพันทั้งตัวละครทั้งคู่ทั้งผู้ชายแคทนัวนะครับ <laughs> ก็แปลกดีผู้ชายเป็นแมวส่วนผู้หญิงเป็นเต่าทองจริงๆแล้วสองคนนี้ไม่น่าจะเป็นสัตว์ที่ไม่น่าจะเข้ากันได้ก็เขาก็คิดมาให้มันแตกต่างกันสุดขั้วแต่ก็น่ารักดีนะครับก็ส่วนตัวร้ายอันนี้พี่โอไม่ spoil กันแล้วกันไปดูได้สำหรับพี่โอให้คะแนนเรื่องนี้พี่โอขอให้สัก อย่างที่บอกว่าถ้าเราดูเป็นแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่ ผจญภัย เราอาจจะไม่ชอบนะครับก็อย่างคะแนนของ IMDb กับของเว็บมะเขือแต่พี่โอดูเป็น โรแมนติก musical ดราม่าพี่โอชอบมากพี่โอให้เครื่องนี้8เต็ม10แล้วบอกตามตรงว่าอยากดูซ้ำจริงๆนะครับก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ขอบคุณ Major Cineplex เรื่องนี้เป็นหนังของสหมงคลฟิล์มนะครับก็ขอบคุณที่นำหนังดีๆเข้ามาให้เราได้ชม พี่โอถ่ายที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางเมเจอร์รัชโยธินไว้ณที่นี้ด้วยเช่นกันขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันมาจนถึงขณะนี้ 5,750 ท่านแล้วใน YouTube แล้วก็ 6,800 ใน TikTok 2,200 ใน Facebook นะครับพบกันในคลิปอื่นๆถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องพี่โอต้องขออภัยไว้แต่เพียงเท่านี้ที่จริงแล้วพอดูหนังจบปุ๊บเนี่ยพี่โอมีอะไรอยากพูดเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามันดูเหมือนอาจจะเป็นการ spoil นะครับ spoil เรื่องนี้ถ้า spoil ไปมันจะ spoil แรงเกี่ยวกับเรื่องปัญหาครอบครัวพี่โอจะเจาะจงไปเลยว่ามันเรื่องเป็นยังไงแต่ว่าเราไม่พูดดีกว่านะครับให้คุณผู้ชม หาทางมาชมเอาเองแต่ต้องทำใจล่วงหน้านะว่ามันเป็นหนัง โรแมนติกดราม่า musical คือมีร้องเพลงเยอะแล้วก็มีความโรแมนติกเยอะจะมาคาดหวังหนังแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่อาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับก็แล้วแต่ชอบอ่ะก็สำหรับพี่โอชอบว่างั้นละกัน <laughs> พบกันในคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ